มาต่อกันที่เหตุปัจจัยที่สองนะคะที่เรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกเป็นไข้และแต่ว่าพอไปวัดไข้แล้วมันไม่มีไข้นะคะนั่นก็เพราะว่าเหตุปัจจัยที่สองเนี่ยคือไข้เราเนี่ยมันลงแล้วแหละเรากินยาแก้ไข้แล้วเรากินยากระทุ้งพิษไข้แล้วแต่ความรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวหรือไม่สบายตัวเนี่ยมันยังคงอยู่นั่นก็เพราะว่าความร้อนในร่างกายของเราอะค่ะมันยังค้างอยู่ข้างในนั่นเองค่ะทุกคนหรือเรียกง่ายว่าแก้ไม่หมดนะคะจึงเกิดเป็นกลุ่มอาการลมปลายไข้นั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการลมปลายไข้นะคะมันจะเอียงไปทางอาการน้ำกำเริบซะส่วนใหญ่ค่ะถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยเวลาที่ไข้เราลดลงมาแล้วอะค่ะมันจะเหลือกลุ่มอาการอะไรนะคะกลุ่มอาการที่เหลือก็คือหวัดน้ำมูกนะคะพวกกลุ่มอาการจามอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นกลุ่มอาการทางน้ำทั้งหมดเลยที่มันมากนะคะนั่นเพราะว่าอะไรนั่นเพราะว่าเราอะค่ะไปกินยาพวกกลุ่มยาเย็นหรือกลุ่มยาลดไข้นะคะที่มากเกินไปมันจึงไปดับไฟนั่นเองค่ะพอมันดับไฟเนี่ยน้ำมันก็เลยเอ่อนั่นเองค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยพวกกลุ่มอาการไข้เนี่ยที่เราเรียกกันว่าลมปลายไข้ที่มันเกิดขึ้นนะคะคือเราแค่ต้องกำจัดน้ำออกนะคะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดภาวะลมปลายไข้เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องติดพวกกลุ่มอาการเสริมภูมินะคะหรือว่าพวกกลุ่มยาที่แบบว่าลดหวัดลดน้ำมูกนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะการจ่ายยาก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหรือว่าตัวอาการณขณะนั้นที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ